ตอนนี้นะครับ ลุงเฮืองก็พาเดินเลาะ อันนี้คือเงาะขายได้แล้วนะครับ ขายได้แล้วนะครับ
ทุเรียนได้ชิมแล้ว
ทุเรียนได้ชิมแล้ว <laughs> แต่ว่าไม่กล้าเอาไว้เยอะนะครับ เพราะว่า
นั่นว่านั่น
กลัวว่าต้นมันจะโทรมนะครับ
โทรม อายุมันน้อย
อายุมันยังน้อยอยู่นะครับ เป็นผลสำเร็จนะครับ นี่คือเกษตรชาวบ้านแบบไม่ได้ไปศึกษาที่ไหนครับ ศึกษาด้วยตัวเอง เก่งครับ เก่งนะครับ เก่งมากๆ เลยนะครับ มีความรู้
ทรงงาม
สร้างความรู้ด้วยตัวเองนะครับผมนะครับ
ตัวนี้หันออกพรรษานี่เต็ม 3 ปีพอดี
โอ้ สุดยอดเลย
เต็ม 3 ปี เอา
พุ่นน่ะ 3 ปีได้หนึ่ง สอง สาม สี่ 4 เมตร 4 เมตรกว่า 4 เมตรกว่าเนาะ
เพราะเขาตัดยอดมันได้ส่วนหลาย
ตัดบ่
ตัด ในสวนนี่ตัดแทบทุกต้น
โอ้ คือ
เพราะเขาบ่ต้องการให้มันสูง
อ๋อ เออ เออ เออ
เอาง่า การเอาง่าตัวนี้ ให้มันอ้วนขึ้น เวลาเขาเอาหมากมันสิรับหมากได้
ครับ อันนี้ต้องตอนกิ่งมันมาเงาะ
ตอนขายนำ
โอ้ บ่ธรรมดา บ่ธรรมดาแต่นี่ กิ่งเท่าไหร่นี่
ก็เฮาก็ขายไปตามเงินนี่ก็ 150
อ๋อ สุดยอดเลย
ถ้าไปซื้อตลาด ถ้ามีซ้ำนี่ 150 เอามาขาย
โอ้
รับซื้อเลย เพราะว่าเขาแบ่งปันกันไป
นี่แหละ ครับผม
เรื่องนี้ก็
อ๋อ เดี๋ยว ตัดมื้อไหน
ซ้ำอยู่
บ่ อ๋อ
แม่นเบิดล่ะนี่ อยากให้เวลามันออกดอก อยากให้มาเบิ่ง
เบิ่ง เบิ่งแน่นอน มาเบิ่งแน่นอน ครับ
นี่ล่ะนี่
มาเบิ่งแน่นอน กะเดือนไหนมันออก
กะคิดว่าออกพรรษาแล้วนี่ เขาก็สิเริ่มเปิดตาดอกแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวผมจะมาทำเรื่อยๆ ผมจะ
เวลานั้นเขาก็
ทำตั้งแต่เริ่มออกดอกเป็นหมากเป็นผลจนเป็นผลสำเร็จเนาะ เดี๋ยวจะได้มีผู้ติดตามเยอะๆ
คือว่าต้องให้มันได้กินห้อยต้นสุดต้นซาก มันจังว่าเป็นผลสำเร็จ
ครับผม
บ่คือหมู่ใด
เออ
ของหมู่ เอา พัดแปะอยู่พัดยัง โอ้ย
โอ้ย สำเร็จแล้วบ่
บ่เอาอันนี้
ครับ
แต่เงาะ
แล้วแต่ว่าแต่ละคนเนาะ ว่า
แม่น
เราจะดูแลได้ไหมนะครับ แต่พื้นที่ของเรานี่ มันสภาพอากาศนี่ บ้านเรานี่มันหนาวก็หนาวแฮง
แม่น
ร้อนก็ร้อนแรง
แม่น คือปีกายนี่ อากาศมันบ่ค่อยดี
แม่น
หมากมันก็เอายาก
ครับ